เป็นเหมือนธุรกิจ
เป็นเลย โอ้ยโอ้ยยาจะกัดแม่ทำไมเล่า อย่ามากัดมันอย่ามากัด สิงโต
เปิดเลยไหมเปิดมาเลย
ขาเลย โอ้ขยับขยับขยับอ้วนขยับ ลงมาทำไมลงมาทำไม ลงมาทำไมพ่อพ่อลงมาทำไม พ่อลงมาทำไม โอ้ไปนอนห้องแอร์ไม่ต้องรีบไม่ต้องมาตาม มาเลยไม่ต้องมาตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บังอาจขึ้นมาบนเตียงแม่แล้วมานอนอย่างเงี้ย ใคร โอ้ยไอ้ เอา ขึ้นมาเตียงแม่ทำไม ทำไมลิ้นห้อยเลยล่ะลูก หน้าก็ไปดูดู เอาขยับไป นี่ครับ ดูนอนแล้วครับ จะนอนแล้วเหรอ นอนแล้วครับนี่ครับ แม่เป็นตัวแบบเหนื่อยมากเลยครับ เหนื่อยเหรอ ใช่ครับแม่ครับดูหน้าสิงโตสิหน้าสิงโตไปโดนอะไรมาเนี่ยโนไปโดนอะไรมา อะ เล่นน้ำมาครับ ตรงไหน นี่ไงครับแม่ เล่นน้ำเล่นน้ำโอ้ยสายตาไปแล้วเหรอ แล้วลูก พวงมาลัยนะคะอันนี้คือเรียกว่าป้องคอ โอ้โห แม่ครับน่าตายมากครับสิงโตอายพี่เขาครับอายทำไม เขาดูกันหมดแล้วเนี่ย รู้กันหมดแล้วเหรอรู้แล้ว สิงโต สิงโตลองดูนะคะว่าถ้าพูดคำที่เขาชอบอ่ะจะเป็นยังไงเนาะลองดูนะสิงโตครับ โตลูกกินขนมไหม กินขนมไหม ฮะ กินเหรอ เอาเหรอ ถ้ากิน ดูดิดูดิ ขอดูหน่อยดิอ่ะถ้ากินขอมือหน่อย กินขนมไหมกินขอมือ โอเค โอเคเก่งมากเลย อ่ะนอนกอดน้องไว้โอเคเก่งจังเลย เนี่ยครับ สิงโตให้มือแล้วสิงโตจะได้กินหน่อยครับเหนื่อยอะไรก่อนพ่อลิ้นดูลิ้น นี่แม่ครับ อย่าถ่ายแก้แล้วสิงโตอาย อายทำไมคนเยอะแยะฮะ ให้แม่ร้องเพลงกล่อมไหม แม่ครับแม่ อย่าร้องเพลงกล่อมเลย แค่นี้สิงโตก็นอนหลับแล้วครับ สิงโตกล่อมตัวเองได้ครับคุณแม่ครับ จริงเหรอ จริงครับคุณแม่ครับ โอ้โห เป็นไงหายป่วยยัง ยังเลยครับคุณแม่ครับ ถ่ายยังเป็นเร็วๆอยู่เลยครับ หรอรีบหายนะลูกนะเข้าใจไหม รีบหายไหม อ่ะรีบหายนะเราอะรีบหาย หลับแล้วหลับแล้วเริ่มหลับแล้ว ไอเนี่ยวัวก็อย่าเพิ่งกัดนะลูกนะโอ้โห เสียงแรงไปไหมล่ะลูก ไหนเป็ดรีวิวน้องเป็ดของพี่โตหน่อยชี้จริงๆมีเฉียงนะน้องเป็ดเนี่ยมีเฉียงแต่ว่าพี่โตเอาไส้ออกมาหมดแล้วเอาออกมาแล้วเอาที่อยู่ข้างในที่เวลากัดมันดังก๊อบก๊อบก๊อบ พี่โตเอาออกมาแล้วแม่ก็เลยเย็บให้ใหม่ไม่ได้เอาค่ะใส่ให้ น่ะนั่นดูตาดูตาดูตามันดูตามัน โอ้โห แม่ครับถึงจะนอนแล้วถึงจะนอนนะครับโอ้ยลูกไอ้ลูกหนูแม่ค่ะของแม่ค่ะของแม่ค่ะ เนี่ยอะ แม่นี่ไม่ปวดเลย ไม่ปวดครับแม่ครับนี่ ดูกันนะดูตาตาดูโตกันนะ เอ้ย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  เป็นไร ฮะ เนี่ย จะหลับก็หลับจะเล่นก็เล่นเอาสักอย่างพ่อไม่ใช่ว่าควบคู่ โตอยากได้ของนะแม่ครับโตอยากได้ของครับ โอ้ย หนู พูดจาภาษาอะไรเนี่ยพูดจาภาษาดอกไม้ครับคุณแม่ครับวันนี้เราต้องพูดจาภาษาดอกไม้ครับจริงเหรอ จริงครับคุณแม่ครับเออมันจะได้เฮงๆรวยๆครับคุณแม่ครับ ฮัลโหล เนี่ยบอกพี่เขาดิ เบี้ยครับ ว้ายตอนนี้ใจทำไม ยอดวิวต่ำครับ ยอดวิวต่ำระเบิดระเบ้อเลยครับโอ้ยไม่ไรเนาะถึงตัวจะมีตังค์ซื้อพัดลมใหม่เนาะโอ้ยหญิงโตก็อยากกินนมนะโอ้ย ยอดวิวต่ำจังเลยพี่ๆครับ ฝากวิวสิงโตหน่อย คอมเมนต์สิงโตหน่อยครับ อยากได้อะไรบอกมาเลยครับชอบไม่ชอบยังไงบอกสิงโตหน่อยนะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็บอกสิงโตนะครับ พี่ๆครับ ช่วยสิงโตหน่อยนะครับ โอ้ย แม่ก็แม่จนๆเอ้ย เอาดีๆเอาดีๆ แม่ก็แม่จนๆ เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมโอ้ยอ้วนหืมพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรให้แม่ฮะ เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรมีแม่จนๆเอ้ยเอ้ยนี่ฉันเลี้ยงเนี่ยฉันตัดขนเธอเนี่ยนะเห็นไหม ช่วยตัดขนเดี๋ยวตัดเองก็ได้ จริงเหรอ จริงเหรอครับ ไม่จริงหรอกแม่สิงโตทำไม่ได้หรอกครับถ้าสิงโตทำได้สิงโตไปทำโชว์ขอตังค์แล้วครับโอ้ โอ้ลิ้นลิ้นลิ้น โอ้โหลิ้น ชูมดิชูมดิ ว้าว ว้าย ว้าย แม่ครับ อย่าทำสิงโตเลยครับ มานอนนะล่ะทางนั้นนะ แม่ให้นอนนะ ค่ะค่ะแม่ไปแล้วครับสิงโตจะนอนครับ สิงโตจะนอนครับ โอ้ โอ้ฝันดีครับคุณพี่ครับ แม่ครับฝันดีครับเออฝันดีเหรอ รักสิงโตน้อยๆอาจจะรักสิงโตนานๆอ้าว เอาไง รักน้อยๆก็ได้ครับจะติดตามสิงโตไปนานๆนะครับโอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะครับช่วงนี้สิงโตไม่ค่อยชนเท่าไหร่สิงโตป่วยครับ เออลูกป่วยไงคะ ไอสิงโตป่วยครับช่วงนี้เดี๋ยวสิงโตหายดีสิงโตจะมา ชนให้ดูนะครับไอ้อ้วน อ่ะ ลาพี่ๆเขาไปได้ละ ไปแล้วครับพี่ๆครับ โอ้ยถอนหายใจใส่ทำไม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติ้งติ้งติ้งกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะครับและพากันดูสิงโตด้วยนะครับดูขนสิงโตด้วยก็ไม่ได้ให้กำลังใจสิงโตด้วยนะครับขนสิงโตเมื่อไหร่จะงอกยาวก็ไม่รู้ครับ ไปละไปละไปละอย่าเว่นเวอร์ ครับผมไปแล้วค่ะ